อย่าทิ้งประชาชน วันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2498 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อทรงศึกษาต่อ วันนั้นพสกนิกรชาวไทยมาเฝ้าส่งเสด็จกันมืดฟ้ามัวดิน ขณะรถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนไปช้าๆ ทุกคนรู้สึกเคว้งคว้างเหมือนถูกพรากดวงใจ มีเสียงร้องดังว่า อย่าทิ้งประชาชน ในหลวงได้สดับก็ทรงมีพระราชสัจจะจากดวงพระราชฤทัยว่า ถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าจะละทิ้งได้อย่างไร ทรงปรารถนาจะมีพระราชดำรัสตอบ แต่รถยนต์พระที่นั่งได้แล่นเลยไปไกลเสียแล้ว ในวันนั้นแม้เครื่องบินพระที่นั่งจะทะยานขึ้นสู่น่านฟ้าแล้ว แต่ถนนทุกสายยังเนืองแน่นด้วยพระสกนิกรที่มาส่งเสด็จ และจะเฝ้ารอให้ในหลวงกลับมาเป็นมิ่งขวัญตลอดไป เพราะทุกหัวใจจะเฝ้ารอในหลวงเสด็จพระราชดำเนินกลับมาพำนักณประเทศไทยอย่างถาวร เสียงของประชาชนคือเสียงที่ทำให้ไม่ทรงลืมพระราชภารกิจที่รออยู่ เมื่อเสด็จนิวัตประเทศไทยแล้ว ทรงทุ่มเทพระกำลังทุกด้าน เพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดีกว่าเดิม 20 ปีต่อมานับจากวันนั้น ทรงได้พบกับอดีตพลทหารคนหนึ่ง ซึ่งขณะนั้นทำนาอยู่ต่างจังหวัด อดีตพลทหารดีใจมากที่ได้เข้าเฝ้า จึงกราบบังคมทูลว่า ท่านคงจำผมไม่ได้ ผมเป็นคนร้องไม่ให้ท่านทิ้งประชาชน ในหลวงรับสั่งถามว่า เราน่ะหรือที่ร้อง อดีตพลทหารรับคำ ใช่ครับ ตอนนั้นเห็นหน้าท่านเศร้ามาก กลัวจะไม่กลับมา จึงร้องไปเหมือนคนบ้า ในหลวงทรงตอบ นั่นแหละ ทำให้เรานึกถึงหน้าที่จึงต้องกลับมา อดีตพลทหารกราบแทบพระบาท สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ในหลวงทรงไม่ทอดทิ้งราษฎร ทรงพระเจริญ